สวัสดีครับ ร้านส.สมบูรณ์นะครับ วันนี้เป็นยามเช้านะครับ ก็วันนี้มีสินค้ามาลงใหม่นะครับ ผมจะมาอัปเดตสินค้านะครับ เป็นยางตัวใหม่ลายใหม่นะครับ ถ้าท่านดูในคลิปก็น่าจะพอเห็นนะครับ นี่ครับผมสวยมากๆเลยนะครับสำหรับยางตัวใหม่นะครับของ LENSO Tire นะครับ เห็นไหมฮะนี่ผมยกอะไรมาไว้ข้างๆนะครับ เป็นตัว Toyo ST3 นะครับ เป็นไงฮะมองเผินๆแล้วเป็นไงฮะ ใกล้เคียงกันไหมครับ เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ก็มีงานช่วงเช้าเลยนะครับ มาครับเดี๋ยวมาอัปเดตนะครับว่ามียางอะไรมาลงนะครับ ยางที่มาลงวันนี้ก็จะเป็นยางจากค่าย LENSO Tire นะครับไซส์ที่มาก็จะเป็น 25550 กับ 25555 นะครับที่จริงก็มี 26560 ด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมารีวิวนะครับกับเจ้ายางตัวนี้เลย ยาง LENSO Tire นะครับเป็นตัว Phoenix นะครับไซส์ 255/55 R18 นะครับ เดี๋ยวมารีวิวพร้อมกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็ดูคร่าวๆนะ แสงอาจจะแบบ วิบวับวิบวับหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้เปิดไฟนะครับ เพราะว่าแสงไม่พอนะครับ ที่ดูคร่าวๆก็การรีดน้ำก็อยู่ที่ระดับ ถือว่าดีนะระดับ C เลยนะครับ ถ้าเทียบกับตัว D1 SP แล้ว D1 SP ก็อยู่ที่ 1.22 นะครับ ตัวนี้นี่รีดน้ำได้ 1.28 เลยนะครับ น่าจะเหมาะกับการใช้งานทั่วไปมากๆนะครับ แล้วก็เรื่องเสียงนะครับ นี่เสียงนะครับ 69 เดซิเบลนะครับ โอ้โห เงียบมากนะ แล้วก็นี่ครับตัวโตโย่ที่ผมยกมาเทียบนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขอแกะหน่อยฮะ พอดี เบอร์โทรผมบังนะครับ จะได้เห็นเนาะว่าแตกต่างตรงไหนบ้างนะครับ รีดน้ำของเจ้าตัว โตโยไทนะครับ ST3 อยู่ที่ 10.5 นะครับ ไม่ใช่ครับ 1.10 นะครับ โอ้โห ตัวนี้ถือว่ารีดน้ำได้ดีกว่านะ อาจจะเป็นเพราะ ร่องด้านข้างนะครับโหใหญ่มากนะร่องด้านข้างนะครับ ดู ST3 นะครับ ซึ่งร่องด้านข้างนี่ไล่ออกด้านข้างนี่จะน้อยกว่าเยอะเลยนะครับ ก็น่าจะเหมาะสำหรับหน้าฝนมากๆครับกับเจ้ายางตัวนี้ แล้วก็เรื่องเสียง 69 เดซิเบล ตัว ST3 อยู่ที่ 73 นะครับ เดี๋ยวต้องมาลองดูตอนใช้งานจริงอีกทีนะครับ ว่าเสียงจะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ แล้วเท่าที่ผมได้จิกเนื้อยางดูนะครับ เนื้อยางนี่ใกล้เคียง ST3 มากเลย tread wear ของเจ้า ST3 อยู่ที่ 500 นะครับ ถ้า feeling ในการจิกนะ รู้สึกว่า ถึง tread wear จะ 500 แต่ว่า ยังมีความหนึบอยู่นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ ตัว Lenso นะครับ tread wear อยู่ที่ 420 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัว D1SP นะครับ tread wear จะอยู่ที่ 240 เองนะครับ นี่ผมจำได้นะ ตัว D1SP ถ้าในเรื่องความนุ่มนะครับ หรือความหนึบของเนื้อยางนะ D1SP จะหนึบกว่า ส่วนเจ้าตัว Phoenix ก็น่าจะเหมาะกับการใช้งานมากกว่านะครับ คือดอกยางเขาจะออกมาแนวแบบทนทานใช้งานได้ทนทานกว่า เลขไมล์ก็จะสูงกว่านะครับ 420 ก็ถือว่าไม่สูงเกินนะ ผมว่าถือว่าอยู่ในกลางๆเลยนะครับ เทียบกับตัว ST3 ก็ ST3 อยู่ที่ 500 เนาะ อันนี้ก็ 420 ต่างกันนิดหน่อยนะครับ อาจจะได้ในเรื่องความนุ่มนะ เนื้อยางจะนุ่มแล้วก็จะแข็งช้ากว่านะ ถ้าเทียบกับ ST3 แล้วเท่าที่ผมลองใช้งานมานะ ST3 เนี่ยใช้งานนานๆก็ถือว่าดอกยางไม่ได้แข็งเร็วเลยนะครับ ดอกยางยังนุ่มมากนะ ในเลขไมล์ประมาณสัก 6-7 หมื่นโลนะครับ นุ่มมาก เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ดีกว่า การออกแบบดีไซน์ของเจ้า LENSO FENIX นะครับ ตรงกลางอาจจะประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ ลวดลายนี่เหมือน ผมว่ามันเหมือนสายฟ้ามากกว่าไฟนะครับ เห็นไหมฮะมันคล้ายๆสายฟ้านะครับ แล้วก็ตรงแก้มด้านข้าง เรียบเนียนมากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับตัว D1SP นะ D1SP เนี่ยยังมีแบบลวดลายแล้วก็ดีไซน์เยอะกว่านะครับ พอมาเจ้าตัว LENSO FENIX นะครับ ด้านข้างจะเขียนแบบนี้เลย เนี่ยครับ เป็นเขียนว่า rotation เนาะตรงนี้ แล้วก็เขียนคำว่า Phoenix นะครับ แล้วก็ตรงนี้ปั๊มว่า Lenso Tire นะครับ ไซส์ก็จะเป็น 255/55 R18 ถ้ามองโดยรวมแล้ว ตัวแก้มด้านข้างเนี่ย จะออกแนวแบบเรียบๆเนียนๆนะครับ ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากนะ ถ้าเปรียบเทียบกับตัว Toyo ST3 เนี่ย ลูกเล่นเขาจะออกเยอะกว่าเยอะเลยนะครับ หรือว่าถ้าลองเปรียบเทียบกับยางในค่ายเดียวกันอย่าง D1SP นะ ถ้ามองเผินๆนะ D1SP จะมีลวดลายเยอะกว่า ก็น่าจะเหมาะสำหรับรถใช้งานทั่วไปนะครับ เพราะว่าดีไซน์ด้านแก้มเนี่ยเท่าที่ผมมองนะ ยังสู้ตัวอื่นไม่ได้นะครับ เห็นไหมฮะมันเรียบไปนะ ถ้าในความคิดของผมนะ น่าจะมีแบบดีไซน์ลูกเล่นอะไรสวยงามมากกว่านี้นะครับ เห็นไหมครับแบบมันโล่งเห็นไหมฮะ มันโล่งไปหน่อย ส่วนถ้าคนที่ชอบแบบไม่รกนะครับเล่นๆเนียนๆก็อาจจะชอบในกลุ่มแบบนี้นะครับ แต่อาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะของผมนะ อาจจะยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ในเรื่องของแก้มยางนะครับ แต่ว่าหน้ายางนะครับ ลายดอกยางนี่ทำมาสวยมากนะครับ ถ้ามองเผินๆนะถ้ามองคร่าวๆถ้าปิดยี่ห้อนะครับ ถ้าลายของดอกยางเนี่ยผมว่าไม่ได้แพ้ตัวโตโย่เลย แต่ในเรื่องของแก้มยางนะ ผมให้โตโย่แก้มยางสวยกว่า เห็นไหมครับโตโย่จะแก้มยางสวยกว่า มีลูกเล่นนะครับ เห็นไหมฮะดีไซน์ของเจ้าโตโย่ก็เนาะในเรื่องของเกรดราคาเนาะราคาก็ต่างกันเท่าตัวนะครับ ก็ยาง Lenso เนี่ยก็อยู่จัดในกลุ่มยางไทยที่ราคาไม่สูงราคากลางๆนะครับ ราคาหมื่นต้นๆนะครับ ไม่ทะลุหมื่นกลางๆนะครับ ส่วนเจ้าโตโย่เนี่ย20,000 up แน่นอนนะครับสำหรับยางตัวนี้ ก็ใครที่กำลังสนใจนะครับ ยางไซส์ยางเจ้าตัว LENSO FENIX นะครับ มีหลายไซส์มากเลย มีตั้งแต่ไซส์ 25550 25555 นะครับ แล้วก็มี 26560 ด้วย แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้มา แล้วก็เป็นขอบ 20 265 50 R20 นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ นี่ครับผมมาอัปเดตสินค้าใหม่ให้แล้วเนาะ ใครที่สนใจนะครับ อยากลอง test ยางตัวใหม่นะครับ เข้ามาดูที่ร้านได้เลยนะครับ ก็ท่านจะได้ติดตั้งสินค้าใหม่ๆก่อนใครแน่นอนนะครับ บอกเลยนะครับ โคราชเนี่ยผมว่าน่าจะยังไม่มีใครเอามาลงนะครับสำหรับยางตัวนี้ ก็ฝากด้วยนะครับ ร้านส.สมบูรณ์นะครับ เรามี 2 สาขา มีสาขาโคราชนะครับ และสมุทรปราการนะครับ วันนี้ก็รีวิวคร่าวๆนะครับ ผมพูดผิดอะไรประการใดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ วันนี้นะครับลากันไปก่อนนะครับ กับส.สมบูรณ์รุ่งเรืองยางยนต์แล้วก็ตัวยางตัวใหม่นะครับสำหรับ LENSO FENIX นะครับ สวัสดีครับ